อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับผมนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมา cast เกมเกมหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าเกม Rov เกมสไตล์ MOBA นะครับ ที่หลายๆคนจะรู้จักกันในช่วงนี้ เพราะมันก็มาหลายปีแล้วเหมือนกันที่ฮิตในประเทศไทย วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ โหมดปกตินะครับผม ห้าห้า ทั่วไป อ่ะครับ มาเริ่มกันเลย อันนี้ผมปกติชอบเล่น carry ไม่ก็ mage นะฮะ ผมไม่ชอบเล่นป่านะฮะวันนั้นวันนี้ผมอยากจะเล่นเอ่อ carry แต่ดูก่อนว่า ไม่มีใครแย่งเล่น carry ผมไหมนะฮะ โอเคฮะ ไม่น่ามีนะฮะ นี่ผมจะเลือกเล่นเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผม เอ่อส่วน rune เนี่ย อันนี้ก็ อันนี้คือจริง อันนี้เป็น ไอ ดี รองผมนะครับ แต่ว่า ไอ ดี หลักผม เอ่อไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว อันนี้ ไอ ดี รองก็ มีของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะครับ อืม อันไหนดี อันนี้แล้วกัน ส่วน item ก็ เซตเดิมเลยนะ ส่วน skill ก็ใช้ flicker นะครับผม อืม อันนี้ทีมก็สมดุลนะฮะ แท้งของวันของทีมผมก็จะมีกระแลกนะฮะ อืม ทุกคนคิดว่าผมจะชนะไหมครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย อืม ฝั่งนู้น มีฟอเรติโนนะครับตัวนี้ แล้วก็มีแวน เป็น carry ฝั่งนู้น ก็ ซูก้าแพนด้าจะเป็นป่าฝั่งนู้นนะครับ ส่วน mage ก็จะเป็นนาตาย่านะฮะ อืม โมตอสจะเป็นอยู่เลนบน ส่วนเราเลนบนก็จะเจอ ว่าเวเลสก็เจอกับโมตอสนะครับ ส่วนเดอะแฟตก็เจอกับนาตาย่า โจ๊กเกอร์ของผมก็จะเจอกับแวน เฮลซิงตัวนี้ ส่วนแก๊กก็จะเจอกับ โอเคครับช่างเถอะ ไปไปเล่นไปเล่นกันดีกว่า โอเค นะครับผมผมต้องอัพ skill หนึ่งนำนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ skill โจมตีหลัก อีกอันหนึ่งเลย แบบเมื่อเรากด skill ใช่ไหมครับ พอเราปล่อยปุ๊บเนี่ย พอเราเลือกเป้าเป้าทิศทางที่จะเลือกแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถปล่อยจรวดออกไปแล้วก็ ศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ย ก็จะได้รับ damage เท่ากันหมดเลย ส่วนอีก skill หนึ่งที่สำคัญของโจ๊กเกอร์ก็คือ passive skill ของเขานะครับ ที่ มีอยู่ห้านัดนะฮะ สามารถเพิ่มการโจมตีทั่วไปให้แรงขึ้นได้ แล้วก็ slow ศัตรูได้ด้วย แต่ถ้าเราใช้จรวดเนี่ย โดนศัตรูเนี่ย เราจะได้กระสุนเพิ่มอีกตั้งสามนัดเลยนะฮะสำหรับฮีโร่ นี่นะเห็นไหมครับห้านัดเลย ส่วน skill สองที่ผมมีเนี่ย เพิ่มกระสุนหนึ่งนัด แล้วก็ สามารถกันพวกเอฟเฟกต์แค่กายภาพได้หมดเลยทุกอย่าง โอเคฮะ อันนี้แก๊กลาดผมนะฮะ แต่เขาก็ช่วยผมแหละ โอเคเดี๋ยวก็ดีกว่าตายนะฮะ เห็นไหมจรวดเป็น skill ที่ดีมากของโจ๊กเกอร์นะครับ แต่จริงอันนี้ สมัยก่อน อ่า skill จรวดเป็น skill หลัก แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าคิดว่า skill passive จะเป็นหลัก skill หลักมากกว่านะ เพราะว่ามันดีกว่ามากเลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหวละ อืม แล้วกด skill สองก็จะ มีไพ่วนๆนะฮะ แต่ถ้าเป็น skin อื่นก็จะมีอยู่ skin หนึ่งเป็น เหมือนเป็นราชาโจ๊กเกอร์อะไรอย่าง มันจะเป็นแบบเป็นมงกุฎมารอบล้อมล้อมล้อมตัวแทนนะครับ เนี่ยครับผมนี่เพื่อนเข้าไปแล้ว เราต้องบุกเลย เข้าไปช่วยช่วยยิง นี่ก็ตี creep ก่อนนะครับ ไม่โดนนะฮะ อันนี้ ulti ของโจ๊กเกอร์ก็จะเป็นตัวที่ดี skill ที่ดีอันหนึ่งเลยนะฮะ เพราะสามารถ เป็นอมตะตอนระหว่างใช้ได้ แล้วก็ อ่าจะได้เหมือนกระสุนเพิ่มด้วยนะครับ กระสุนเป็น skill skill passive ที่ดีมากๆเลย โอเคฮะ ผมต้องกลับบ้านแล้วฮะ เมื่อกี้จะ flicker ไปฆ่าแพนด้า แต่ว่าไม่ไหว กลับบ้านก่อน โอ้โอ โอเคครับ ผม ผมหลบไม่ทันนะฮะ <laughs> ตายแบบธรรมดาแบบไม่โอเคเลย <laughs> ข้างหลังก็ไปหลบอยู่ในพุ่มมากกว่านะฮะ อย่าไปโชว์อย่างนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่ก็อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ อันนี้เป็นเล่นโหมด rank ไม่ได้แบบเก็บคะแนนอะไรขนาดนั้น ไม่มีดาวมาเกี่ยวข้อง เล่นเอาสนุกพอครับ อันนี้ โอ้ย อันนี้แท้งของเราจับเขาได้แล้วครับ เราต้องจังหวะนี้ครับ เราต้องฆ่าเขาให้ได้ โอเคครับ แท้งเราได้อีกแล้ว <laughs> ทำไม carry ไม่ได้ เออ ช่างเถอะฮะ เราเน้น เราเน้นช่วยเพื่อนตีก็ได้ เน้นตีป้อมดีกว่า เกมนี้มันเน้นป้อมนะครับผม โมบ้าเราก็รู้รู้กันอยู่ โอเคครับผม ผมโดน ผมต้องหนีออกมาแล้ว โอเค ถอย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  โอเคครับ ซึ่งผมเป็นคนที่เล็งอะไรไม่ค่อย <laughs> เล็งอะไรไม่ค่อยโดนนะฮะอันนี้ ไม่ต้องเอาอย่างนะครับ <laughs> คนดู โอ้โหแทงเราสุดยอดเลยฮะดึงแม่นมาก
An enemy has been defeated.
โอเคครับเราฆ่าได้ตัวหนึ่ง แต่ผมจะโดนนาตาย่าฆ่าได้ไหม
Defeated an enemy.
เออกลับบ้านไม่ไหวแล้ว
An enemy has been defeated.
ผมต้องอยู่นี่ดีกว่า อยู่ไกลๆจากอยู่ใกล้ๆจากป้อมหน่อย เดี๋ยวโดนอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ของก็ซื้อตามที่ผมตั้งไว้นะฮะ อันนี้ก็ซื้อ Broken Spear ที่เป็นแบบ เป็นเจาะเกราะแท้ง แล้วก็ มีการแบบเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะฮะ เพราะโจ๊กเกอร์เป็นตัวที่เหมาะ เข้าไปป่วนศัตรูแล้วก็แบบเน้นๆเข้าๆออกมากกว่า เพราะมันตีไม่ค่อยไหวนะฮะตัวนี้มัน เน้นแบบเน้นแรงทีเดียว ประมาณนั้นแบบ burst damage แป๊บเดียว ไม่ควรแบบนานนะ อันนี้นะผมก็ช่วยตีนะฮะ
Ally has been defeated.
โอเค ได้แล้วหนึ่ง
You have defeated an enemy.
นี่ฮะ โอ้นาตาย่าเป็นตัว mage ที่หนึ่งตัวที่แรงมากเลย stun ก็ได้แล้วก็ ตีก็ไกลนะ skill ไกล
An enemy has been defeated.
นี่นะฮะ The Flash นะฮะทีมเรา ไหวหรือไม่ โอเคฮะ ผมได้ผมรัดเขานะฮะ แต่เขาก็ตาย
An ally has been defeated.
นั่นแหละเน้นป้อม เราไม่เน้นคิวมากนะฮะ เน้นตีป้อมอย่างเดียวผม ต้องแตกแล้วจังหวะนี้ แตกอะ
Team has destroyed a tower.
ทำไมกันแทง ช่างเถอะฮะอะไรเดี๋ยวไปตีบนกัน ป้อมเราโดนข้างบนนะครับ ต้องรีบไปแล้ว โอเคฮะป้อมเราแตก
Been destroyed.
แต่เราไม่ต้องห่วงผมจะยิงมันเอง เยี่ยมสวยฮะ แทงโอ้โห
Has been defeated.
แก๊ก ตานี้ผมมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะฮะ ดึงแม่นทุกตาทุกครั้งเลย ปกติผมชอบเจอแบบ แต่กระที่อยู่ในทีมผมมันจะแบบดึงไม่ค่อยแม่นอะตอนผมเล่นผมก็ไม่แม่นกัน ผมก็เข้าใจว่าแบบทำไมมันแบบมันมันก็ดึงยากนะฮะ มันต้องกะแบบระยะว่าจะ ตรงไหนคือจะโดนศัตรูอย่างเงี้ย อืม โอ้เพื่อนบวกกันแล้วฮะ เราต้องช่วยนะฮะ ฮึบยิงมันยิงยิง
An enemy has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
นี่นะฮะ เห็นไหมผมได้สองนัดแล้ว
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวไปเอาเลนกลางดีกว่าครับ
Let's give 'em a show.
เลนกลางขอคลิปหน่อยแล้วกัน จะได้เอาไปซื้อของเพิ่ม เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะ รู้สึกเวนี้เราจะมีปัญหานะครับทุกคน มาแล้ว
An ally has been defeated.
โอเค ถอยดีกว่า
Retreat.
อันนี้ผมจะซื้อเฟเรียทูธนะครับ เป็นดาบที่แพงนะ แต่ก็ดีมากๆเลย ช่วยในการแบบ ช่วยให้เราตีเป้าหมายได้แรงขึ้นประมาณนั้น โอเค ไม่โดนนะฮะ ไม่เป็นไร เราอย่าเข้าลึกนะ เราเป็น carry เราต้องอยู่หลังแทงไว้ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นแพนด้าไหม แพนด้าเป็นตัวป่าของฝั่งนู้นนะฮะ โอเคฮะ ผมจะตายหรือไม่ ผมรอดนะฮะทุกคน รอดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่ก็รอดแล้ว
An enemy has been defeated.
ว่าผมกลับบ้านดีกว่า นี่คือการกลับบ้านแบบล่อ ล่อเขาทำศัตรูมาหามากเลยนะฮะ อันนี้
Enemy ultimate.
เดี๋ยวไปกันล่างก่อนนะครับ อืม โอ้ เพื่อนมีบวกนะฮะ ผมต้องไปช่วยแล้ว
On me.
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราทีมเราจะแพ้นะฮะ โอเคฮะ ผมฆ่าป่าได้แล้ว เห็นว่าโอเคอยู่
An ally has been defeated.
โอเคครับ ต้องถอยไปแล้ว ต้องคอยช่วยเพื่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราจะตาย โอ้เรื่องนี้เดอะแฟตของเราเข้าไป
An enemy has been defeated.
ลงศัตรูเลยครับ เราก็ตายฮะ โอเค
Been defeated.
รู้สึกว่าทีมเราน่าจะชนะแล้ว มันดู แบบโอเคแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ว่าเราจะชนะนะฮะ โอเค โอเค แพนด้ามาแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกฆ่าได้
An enemy has been defeated.
ตอนตอนนี้มานานกันหมดนะฮะ ผมต้องกลับบ้านก่อน
Joke's over.
เดี๋ยวต้องไปกันล่างก่อนนะครับ ตรงนี้มันดู มีคีปอยู่ ต้องไปกันละ อันนี้เป็น เป็นคีปป่าที่เอาไว้เปิดแมปได้นะ สามารถศัตรูในป่านะก็จะถ้าโดนตรงอยู่ในวงอ่ะ มันก็จะสามารถเห็นศัตรูได้นะครับเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
Let's give 'em a show.
An enemy has been defeated. Double kill.
อืมตีป้อมก่อนนะครับแป๊บเดียวตัวนี้
Triple kill.
ตีป้อมไวมาก พอมี Broken Spear นะฮะ
Everybody.
ไอ้ สีฟ้าเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ก็สามารถทำให้เราตีป้อมได้แรงมากยิ่งขึ้น
All right.
เลยควรซื้อเป็นอันดับแรกๆนะฮะ จะได้ตีป้อมไว
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมเพลแล้วตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
จะจบเกมนะครับ
Let's give 'em a show.
แป๊บเดียวเองรอบนี้
An ally has been defeated.
แตกครับผมป้อม เป็นไงฮะ
An ally has been defeated.
การเล่นของผมมันก็ดูธรรมดาแต่ผมเล่นรอบนี้ผมเน้นป้อมเลยเอาแบบจบแป๊บเดียวแป๊บเดียวจบเลยนะฮะ เอ็ม วี พี คือใครเอ่ย แพนด้านะฮะ ฝั่งเราแพนด้า โอเคครับ อันนี้สกอร์ผมก็ห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ คิวห้า ตายหนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็ช่วยเพื่อนฆ่าได้เจ็ดตัวเชียว น้ำของก่อนนะครับ ขอดูแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ผมสามารถสุ่มได้นะ เดี๋ยวจะสุ่มให้ทุกคนดูนะฮะ อันนี้ผมเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะฮะ ซานิตัวเดียว ตัวอื่นยังไม่มี เดี๋ยวจะลอง อ่า สุ่มดูให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าเราจะเกลือหรือว่าเราจะได้ของดีไหม หรือว่าจะได้ของแย่ๆนะฮะ มาดูกัน นี่ผมสุ่มสิบครั้งเลยทีเดียว อันนี้เขาให้บอกเราวาดรูปนะฮะ กิจกรรมนี้ โอเคครับ อันนี้คือเรียกว่าเกลือหรือไม่ดีนะฮะ อันนี้ โอเค อันนี้สุ่มได้อีกสอง สุ่มได้รอบหนึ่ง โอเค ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว โอเคฮะ อันนี้ก็แย่เหมือนเดิมนะฮะ ก็งั้นคราวนี้ก็ไม่คงไม่มีอะไรนะฮะ ก็ขอจบการแคสเกมเล่นๆสักหนึ่งตากับสุ่มนิดหน่อย แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ